เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานของ เอฟ ซี แต่ในช่วงค่ำนี้นะครับเป็นเวลาพักผ่อนของ เอฟ ซี หลายท่านและ เอฟ ซี บางท่านก็ยังทำงานอยู่นะครับ ในวันสำคัญเช่นนี้และช่วงที่อากาศเย็นสบายอย่างนี้นะครับในช่วงฤดูหนาวผมให้ชมเหรียญสำคัญ และงดงามเข้มขลังมากๆขององค์บูรพาจารย์นะครับปราชญ์แห่งที่ราบสูง เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมา ผมไม่ต้องอธิบายว่าเหรียญนี้เก่าคมชัดแท้ขนาดไหนนะครับ เพราะ เอฟ ซี ดูเองสังเกตเองนะครับ ผมให้ชมให้ เอฟ ซี ชมแล้ววิเคราะห์วินิจฉัยและพิจารณาเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญรุ่นนิยมมากๆนะครับ ชื่อเหรียญก็สุดนิยมนะครับ นั่นคือเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นคูณเศรษฐีปี สามเก้า ซึ่งเป็นเหรียญที่จะสร้างด้วยโลหะฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ แล้วตรงสังฆาฏิของหลวงพ่อนะครับ มีตอกโค้ดสำคัญอยู่หนึ่งจุดนะครับ คล้ายๆรูปสามเหลี่ยมหันปลายลงมาด้านล่างนะครับ และจะได้ข้อความวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อคูณปริสุทโธและเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญเหรียญนี้เลย เอฟ ซี เห็นร่องรอยนะครับ การขรุขระของเหรียญนะครับ และร่องรอยการผ่านการใช้และจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งที่ซ้ายของหัวเข่าองค์หลวงพ่อนะครับซ้ายของเหรียญนะครับ ขวาของเข่าองค์หลวงพ่อนะครับ เอฟ ซี จะสังเกตเห็นจุดที่น่าสนใจหลายจุดนะครับ ห่วงเปิดด้านบนและมีคล้ายๆลายกระหนกอยู่ด้านบนนะครับ ผมพลิกไปชมด้านหลังเหรียญนี้มีอักขระยันต์ประทับอยู่ตรงกลางนะครับจากข้อความด้านบนรุ่นคูณเศรษฐีปี สามเก้า เหรียญแท้ๆเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องอธิบายมากว่าเป็นยังไง เหรียญนี้ผ่านการใช้ มีร่องรอยการแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของเนื้อโลหะ แต่ว่ายังมีความคมชัดและเข้มขลังมาก เหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเช่าบูชาพระเครื่องทุกรายการและเหรียญสำคัญทุกรายการ รวมทั้ง เอฟ ซี ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและ take reviews นะครับและ take Subscribe นะครับช่วยให้ยอด Subscribe ยอดกดติดตามเพิ่มมากขึ้นรวมถึงยอดวิวและยอดเอ่อรีวิวนะครับเพิ่มมากขึ้นและงานพระเครื่องก็จะมีคุณค่ามากขึ้นนะครับเหรียญนี้เหรียญองค์บูรพาจารย์ องค์ครูที่ผมนับถือศรัทธาท่านอย่างสูงยิ่งนะครับ นั่นคือองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ บารมีของท่านผมไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นอย่างไรครับ บารมีของท่านนั้น สูงด้วยเมตตาบารมีนะครับ และก็มีพุทธคุณสูงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ